สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายอัครพันธ์ สรรพพันธ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคาม ตลอดระยะเวลาที่ผมมารับหน้าที่ในการเป็นผู้รับผิดชอบราชการศาลเป็นเวลา 9 เดือนแล้วเนี่ยผมก็ตระหนักครับว่า เหตุที่ศาลยังไม่สามารถที่จะอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนได้อย่างเต็มที่เนี่ยเนื่องจากศาลยังสร้างความรับรู้เกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพให้แก่พี่น้องประชาชนทั้งในทางแพ่งและทางอาญาได้อย่างไม่เต็มกำลังความสามารถของศาลนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยยังมีความรู้สึกที่จะ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามาศาลหรือว่าต้องได้รับหมายศาลแล้วเนี่ยจะเกิดความกลัวไม่อยากที่จะมาศาลไม่กล้าที่จะติดต่อกับศาล ผมเลยเกิดโครงการที่คิดว่าต่อไปเนี่ยจะทำยังไงให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่าศาลไม่น่ากลัวอย่างที่คิดศาลติดต่อได้ง่าย ศาลสามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนได้นะครับแน่นอนครับในการที่ทุกท่านต้องเข้ามาเป็นคดีความกันไม่ว่าจะเป็นในฐานะของการเป็นโจทก์เป็นจำเลยเป็นผู้เสียหายหรือแม้กระทั่งเป็นพยานเนี่ยทุกท่านมีความรู้สึกเป็นทุกข์มีความรู้สึกกังวลในการที่จะต้องมาติดต่อราชการศาลผมก็ก่อนที่จะเข้าสู่แวดวงเนี่ยผมก็มีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะครับก็อยากที่จะพยายามที่จะแก้ไขความรู้สึกนี้อยากจะให้ทุกท่านเกิดความสบายใจหรืออย่างน้อยที่สุดก็เกิดความรู้การรับรู้ในสิทธิและหน้าที่ต่างๆเรามาว่าถึงเรื่องของ การเป็นความในทางคดีอาญาก่อนนะครับการที่ท่านต้องตกเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยในคดีอาญาเนี่ย นะครับ สิ่งที่ท่านน่าที่จะกังวลที่สุดคือในระหว่างการสอบสวนของตำรวจหรือในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลเนี่ยท่านจะต้องถูกขังไว้ในระหว่างนั้นหรือเปล่านะครับทั้งที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา นะครับในกระบวนการตรงนี้นะครับถามว่าทำไมต้องมีการขังไว้ในระหว่างสอบสวนทำไมต้องมีการขังไว้ในระหว่างการพิจารณาก็เพราะว่ารัฐต้องการความมั่นใจว่าจะมีตัวของผู้ต้องหาหรือมีตัวของจำเลยมาให้รัฐสามารถที่จะดำเนินการในการสอบสวนหรือในการพิจารณาคดีได้ถ้าหากว่าไม่มีตัวของผู้ต้องหาหรือไม่มีตัวของจำเลยเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้คดีก็จะล่าช้าต่อไปต้องตามจับกันมา ดังนั้นท่านทำยังไงล่ะให้รัฐมีความมั่นใจว่าจะมีตัวของท่าน มันก็ต้องเกิดจากการที่ รัฐจะต้องมั่นใจว่าท่านจะไม่หนี การที่จะไม่หนีมันแบ่งออกเป็น2อย่างครับคือไม่หนีด้วยตัวของท่านเองหรือว่าเป็นกรณีที่มีการนำเอาทรัพย์สินหรือเอาตัวบุคคลมาเป็นหลักประกันในการที่จะ รับรองว่าท่านจะไม่หนีไปจากกระบวนการของรัฐตรงนี้ทำให้หลายๆท่านนะครับเกิด ความรู้สึกหรือว่าเกิดคำกล่าวที่ว่าคุกมีไว้ขังคนจนถ้าหากว่าไม่มีทรัพย์สินมาวางเพื่อเป็นประกันต่อศาลศาลจะนำตัวท่านไปขังไว้ในระหว่างพิจารณาหรือเปล่า จริงๆแล้วมีกระบวนการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะรับการปล่อยชั่วคราวได้นะครับในคดีเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าหากว่าท่านตกเป็นผู้ต้องหา นะครับ ท่านอย่าหนีครับมันมีกระบวนการของการปล่อยโดยที่ไม่ต้องมีหลักประกันให้สาบานตัวและปล่อยไปเลยนะครับท่านสามารถที่จะมาติดต่อที่ศาลได้ ถ้าหากว่าเป็นคดีที่ อาจจะมีโทษหนักขึ้นมานิดนึงนะครับ เรามีกระบวนการใหม่ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รับรู้นะครับเราเรียกว่ากระบวนการของการตั้งผู้กำกับดูแลเพื่อที่จะคอย ดูแลท่านไม่ท่านหนีไปจากกระบวนการสอบสวนหรือว่าหนีไปจากกระบวนการในชั้นพิจารณาคดีของศาลซึ่งผู้กำกับดูแลณตอนนี้ของศาลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็มีเครือข่ายของบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตท้องที่ของท่านอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าท่าน ยื่นคำร้องขอให้มีการตั้งผู้กำกับดูแลขึ้นมาแล้วผู้กำกับดูแลรับที่จะดูแลท่าน ศาลก็สามารถที่จะใช้ดุลพินิจในการตั้งผู้กำกับดูแลแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวท่านได้ทั้งในระหว่างการสอบสวนของตำรวจและก็ในระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับ ในส่วนของคดีอาญาเนี่ย นอกจากการตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยจะเป็นความทุกข์แล้ว การตกเป็นผู้เสียหายก็ยังมีความทุกข์เหมือนกันเพราะว่าเราก็ยัง ไม่ทราบว่าเราจะได้รับการเยียวยาจะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายจากฝ่ายผู้ที่มากระทำผิดกระทำละเมิดต่อกฎหมายจากเราหรือเปล่านะครับ เมื่อมีการฟ้องผู้ต้องหาเป็นจำเลยต่อศาลในความผิดที่ท่าน เป็นผู้เสียหายแล้วเนี่ยบางท่านไม่ทราบครับว่าท่านสามารถที่จะ ขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการได้ ไอ้การขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการเนี่ยก่อให้เกิดสิทธิ์ยังไงครับก่อให้เกิดสิทธิ์ก็ต่อเมื่อ ศาลมีคำพิพากษา ในศาลชั้นต้นแล้วถ้าหากว่า ท่านไม่พอใจในคำพิพากษาของศาลท่านสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของความเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยในการที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษาของศาลได้ถ้าหากว่าพนักงานอัยการ ไม่อุทธรณ์หรือไม่ฎีกาคำพิพากษาของศาลล่างทั้งสองหากว่าท่านไม่เข้ามาร่วม เป็นโจทก์นะครับท่านก็จะขาดสิทธิ์ตรงนี้หลายท่านอาจจะบอกว่าไม่สนใจหรอกในการที่ศาลจะลงโทษหรือไม่ลงโทษจำเลยแต่ว่าการที่จำเลยมากระทำความผิดต่อกฎหมายต่อเราเนี่ยทำให้เรา เสียหายทำให้เราอาจจะ ได้รับบาดเจ็บต้องการการเยียวยาต้องการค่าเสียหาย ในส่วนนี้ครับกฎหมายได้ให้สิทธิ์แก่ท่านหากว่าท่านไม่ขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ท่านก็ยังสามารถที่จะยื่นคำร้องขอรับค่าสินไหมทดแทนได้ข้อดีของการที่ท่านเข้ามายื่นคำร้องขอรับค่าสินไหมทดแทนในชั้นการดำเนินคดีอาญาเนี่ยคือท่านจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับแล้วก็ศาลก็สามารถที่จะตัดสินคดีในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยรวมไปกับคดีในส่วนอาญาได้นะครับ คราวนี้มาว่ากันถึงเรื่อง การคุ้มครองสิทธิ์ของพวกเราในทางแพ่งบ้างนะครับในทางแพ่งเนี่ยคนที่เป็นทุกข์มันก็มีทั้งโจทก์ทั้งจำเลยแหละครับโจทก์เองก็เป็นทุกข์เนื่องจาก จำเลยอาจจะผิดนัดไม่ชำระหนี้โจทก์ก็เป็นกังวลว่าจะได้รับการชำระหนี้หรือเปล่าในส่วนของจำเลยเนี่ยถ้ามีเงินมีทองพอที่จะชำระหนี้ได้ก็คงจะไม่รอให้โจทก์ต้องทวงถามไม่รอให้โจทก์ต้อง ตั้งคดีมาฟ้องต่อศาลใช่ไหมครับผมก็จะขอ ไปโฟกัสอยู่ตรงจุดที่เมื่อหากว่าท่านจะต้องเป็นจำเลยในคดีแพ่งก็แล้วกันนะครับ ในกฎหมายวิธีพิจารณาความไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีผู้บริโภคเนี่ย เน้นให้ศาลทำการไกล่เกลี่ยได้ในทุกขั้นตอนนะครับแต่ว่าการจะไกล่เกลี่ยให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ยในความเห็นของผมหรือว่าตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ย มันควรจะต้องไกล่เกลี่ยก่อนที่จะ เริ่มพิจารณาคดีก่อนที่จะมีการนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลหรือก่อนที่จะมีคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วเพราะอะไรครับเพราะถ้าหากว่ามีคำพิพากษาของศาลไปแล้วเนี่ย ตัวของโจทก์ซึ่ง ได้คำพิพากษาให้ จำเลยเป็นฝ่ายชำระหนี้แล้วเนี่ยก็จะ เหมือนกับ ชนะมาแล้วหนึ่งยกนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมาเจรจากันหลังจากที่มีคำพิพากษาของศาลชั้นต้นไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากปัญหาที่พบเท่าที่ผมมารับราชการอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม9 เดือนเนี่ยคือเมื่อจำเลยในคดีแพ่งได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องไปส่งอย่างที่บ้านแล้วเนี่ย ไม่มาศาลครับ เมื่อไม่มาศาลศาลก็ไม่สามารถที่จะดำเนินกระบวนพิจารณาในทางที่จะคุ้มครองสิทธิให้แก่จำเลยได้เท่าที่ควรเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำการไกล่เกลี่ยให้ทั้งโจทก์และจำเลยได้มีข้อตกลงร่วมกันได้แน่นอนล่ะครับว่า ทั้งโจทก์และจำเลยเคยมีความสัมพันธ์อันดีมาก่อนไม่อย่างนั้นคงจะไม่ปล่อยให้มีการกู้ยืมเงินกันหรือว่าไม่ปล่อยให้มีการทำสัญญาอะไรต่างๆต่อมามันมีความจำเป็นทุกฝ่ายมีความจำเป็นครับเพราะฉะนั้นการที่มาเจอกันที่ศาลมาทำการไกล่เกลี่ยกันที่ศาลเนี่ยน่าที่จะ เกิดผลสำเร็จได้ขออย่างเดียวครับขอให้ทุกท่านมาที่ศาลเพื่อมาทำการไกล่เกลี่ยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย พอได้รับหมายศาลปุ๊บตกใจครับไม่มาศาล พอไม่มาศาลปุ๊บศาลก็ทำการพิจารณาคดีไปฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องเนี่ยอยากให้ตั้งใจอ่านข้อความในหมายให้ดีๆนะครับว่า ท่านจะต้องมายื่นคำให้การภายในวันที่เท่าไหร่ นะครับแต่โดยมากแล้วคดีในจังหวัดของเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคดีที่เรียกว่าคดีผู้บริโภคนะครับ หรือไม่ก็เป็นคดีที่ทุนทรัพย์ที่เรียกร้องกันเนี่ยไม่เกิน 300,000 บาทเพราะฉะนั้นตัวของจำเลยส่วนใหญ่ในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยสามารถที่จะมายื่นคำให้การได้ในวันนัดพิจารณานัดแรกซึ่งจะปรากฏวันที่ชัดเจนอยู่แล้วในหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแต่ท่านต้องดูดีๆนะครับถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นคดีประเภทที่ผมว่าเนี่ยเป็นคดีสามัญทั่วไปเนี่ยท่านมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นคำให้การภายใน15วันนับแต่วันที่หมายไปถึงที่ บ้านของท่านหรือนับแต่วันที่หมายมีผลซึ่งมันลึกเกินไปนะครับแต่ว่า ตรงเนี้ย กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองท้องที่ในเขตท้องที่ที่ท่านอยู่เนี่ยมีความรู้เบื้องต้นที่ศาลได้อบรมไปแล้วนะครับท่านสามารถที่จะไปสอบถามกับทางฝ่ายกำนันทางฝ่ายท่านผู้ใหญ่บ้านในเขตท้องที่ของท่านได้นะครับเอาหมายศาลเนี่ยไปให้กำนันไปให้ท้องที่ผู้ปกครองท้องที่ของท่านดูได้เลยนะครับถ้าหากว่ามาที่ศาลแล้วเนี่ยแน่นอนว่า ศาลมีกระบวนการไกล่เกลี่ยให้คู่ความได้เจรจาตกลงกันแล้วก็ขอย้ำนะครับว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยในศาลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยไม่ใช่การเกลี้ยกล่อมเพื่อให้จำเลยจะต้องยอมรับ ชำระหนี้โดยที่ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้จริงนะครับมันจะเป็นการก่อปัญหาต่อไปกระบวนการไกล่เกลี่ยของศาลจังหวัดมหาสารคามเป็นการไกล่เกลี่ยเพื่อประโยชน์ของคู่ความทุกฝ่ายจริงๆนะครับ ปัจจุบันนี้ศาลมีเครือข่ายในการให้ความรู้แก่ประชาชนทั้งตัวของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองท้องที่แต่ในปัญหาลึกๆเนี่ยแน่นอนว่าท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน ผู้ปกครองท้องที่ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยอาจจะ มีเพียงความรู้เบื้องต้นที่ศาลได้อบรมไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นปัญหาลึกๆนะครับ ท่านสามารถติดต่อมายังศาลได้โดยตรงนะครับติดต่อยังไงครับติดต่อมาตาม หมายเลขโทรศัพท์ซึ่งเป็นหมายเลขที่โทรไปแล้วเนี่ยเจอคนแน่นอนครับไม่เหมือนกับหมายเลขของบาง สินค้าบางบริการที่โทรไปแล้วต้องต่อ102ต่อ103กว่าจะเจอคนนะครับผมได้ขอหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขใหม่เพื่อให้ทุกท่านได้โทรมาปุ๊บเจอคนแน่นอนจัดเจ้าหน้าที่ของศาล เป็นเวรเพื่อจะมารับการติดต่อจากท่านนะครับที่หมายเลข 043 029 043-029-801 043 029 801 นะครับแต่ถ้าหากว่า ท่านทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมี สมาร์ทโฟนนะครับท่านสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อที่จะสอบถามปัญหา ต่างๆมายัง เจ้าหน้าที่ของศาลจังหวัดมหาสารคามได้นะครับจะไปสแกน QR code ที่ไหนดีนะครับดูตรงแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้นะครับจะติดอยู่ที่ ทุกที่ทำการผู้ใหญ่บ้านทุกที่ทำการกำนันจะมีอยู่ที่ทุกสถานีตำรวจและก็จะพยายามขยาย เครือข่ายหรือว่า จุดที่ตั้งของแผ่นเนี้ยนะครับไปยังวัดทุกวัดด้วยนะครับเชื่อว่า ทุกท่านจะสามารถติดต่อศาลได้ง่ายขึ้นและเมื่อติดต่อมาแล้วท่านจะเกิดความรู้สึกว่าศาล ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดการไปศาลจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อคู่ความทุกฝ่ายแต่ผมขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับการที่ท่านติดต่อมาที่ศาลเนี่ย เราสามารถตอบได้เพียงข้อมูลแนวปฏิบัติขั้นตอนวิธีในการมาศาลเราไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับว่าคดีของท่านหลักฐานเป็นอย่างเนี้ยจะแพ้หรือชนะ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ศาลต้องทำหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีด้วยความเป็นกลางมันมีคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งที่เสนอคำฟ้องมายังศาลซึ่งก็เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายเหมือนกันนะครับหลายท่าน จะ โทรศัพท์มาแล้วสอบถามว่าหลักฐานแบบนี้ชนะได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ศาลตอบไม่ได้นะครับผมคงจะมี ข้อ ห่วงใยและก็ข้อที่จะนำมาบอกกล่าวกับทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับก็ขอย้ำทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อได้รับหมายเรียกเมื่อได้รับหมายศาลแล้วอย่ากลัวการมาศาลแม้ศาลจะไม่สามารถเป็นที่พึ่งแรกให้กับพวกท่านได้ แต่เมื่อท่านมีอรรถคดีขอให้นึกถึงศาลเป็นอันดับแรกนะครับศาลจังหวัดมหาสารคามจะทำหน้าที่ของศาลให้ดีที่สุดสวัสดีครับ